สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนพัน เอ็น เจน Call ค่ะ สื่อที่จะช่วยทุกท่านเข้าใจในค่านิยมหลักหรือ Core Value ของชาว เอ็น ซี ซี ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะได้รับฟังมุมมองจากผู้บริหารที่จะมาพูดถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม ซึ่งเป็นหนึ่งใน Core Value ของพวกเราค่ะ รวมถึงมาเล่าประสบการณ์การทำงานเป็นทีมในการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จค่ะ สำหรับผู้บริหารที่ให้เกียรติมาแชร์มุมมองและประสบการณ์การทำงานเป็นทีมในวันนี้ เป็นผู้บริหารที่ทำงานและมีประสบการณ์โดยตรงในด้าน Event และ Facility Management อีกทั้งยังเป็นที่ปรึกษาให้กับคณะทำงานของคนพัน เอ็น เจน Call อีกด้วยค่ะ ขอนำทุกท่านไปพบกับพี่หนูคุณเปรมพรสายแสงจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่หนูเปรมพรสายแสงจันทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการสายงาน Event and Facility Management นะคะ หรือย่อว่า EFM ก็ดูแลในส่วนของงาน Operation ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งก็ประกอบด้วยฝ่ายงานของ Customer Service ของ Facility Service แล้วก็ในส่วนของ Security and Cleaning อายุการทำงานของที่นี่จริงๆแล้วไม่อยากจะนับเลยนะคะ ก็เกิน สามสิบ ปีมาแล้ว ทำไมถึงอยู่นาน เราก็คิดว่าการทำงานที่นี่เนี่ยมีคุณค่า ซึ่งจะมีคุณค่าอย่างไร เดี๋ยวก็ฟังกันต่อไปค่ะ
อยากให้พี่หนูเล่าถึงมุมมองของความสำคัญของการทำงานเป็นทีม จะช่วยให้การทำงานสำเร็จลุล่วงได้อย่างไรบ้างคะ
บริษัทของเรานะคะ เอ็น ซี ซี Management and Development เนี่ยมี Core Value อยู่ ห้า ตัว แล้วตั้งแต่เราเริ่มทำแล้วก็สกัดออกมาให้เป็น Core Value ห้า ตัวนี้เนี่ย ก็พี่ก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะ ได้เป็นที่ปรึกษาในการจัดทำ Core Value แล้วก็ได้ดำเนินการในเรื่องของเอ่อการเน้นย้ำ Core Value ของพนักงานมาโดยตลอด ซึ่งทุกบริษัทพี่เชื่อว่าในการที่เรามี Core Value นั้นจะทำให้ทุกคนมีจุดยึดเหนี่ยว แล้วก็มีเรียกว่ามี ดี เอ็น เอ ร่วมกันในการที่เราจะทำให้งานของบริษัทประสบความสำเร็จ หนึ่งใน Core Value ที่สำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งขององค์กรนะคะ ก็คือ Teamwork เพราะว่าการทำงานในธุรกิจของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายงาน ไมซ์ เนี่ยไม่มี การทำงานที่เป็น one man show ทุกคนจะต้องร่วมมือกัน ผนึกกำลังกันและรู้บทบาทหน้าที่ เพราะฉะนั้นคำว่า teamwork เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำงาน ถ้าเรารู้บทบาทหน้าที่ของเรา เรารู้บทบาทหน้าที่ของผู้ร่วมงานของเรา มันจะทำให้การทำงานมีความราบรื่นและก็สำเร็จไปได้
รบกวนพี่หนู ช่วยเล่าตัวอย่างจากประสบการณ์การทำงานที่ใช้ในการทำงานเป็นทีม ในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ จนทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ค่ะ ในเรื่องของการผนึกกำลังทีมเวิร์ก เรามีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างในองค์กรของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราต้องการปรับเปลี่ยนห้องจากห้องสัมมนา ไปเป็นห้องจัดเลี้ยง ภายในระยะเวลา สอง ชั่วโมง ที่เราให้ คำมั่นสัญญากับลูกค้าไว้ นะคะ นั่นหมายถึงว่าเราต้องปรับเปลี่ยนห้องที่จากเป็นห้องสัมมนาเนี่ย ให้เปลี่ยนแปลงไปเลยเป็นห้องจัดเลี้ยง ทำอย่างไรล่ะคะ เรา ก็เชิญชวนทุกคนนะคะในองค์กรของเรา บอกว่ามาผนึกกำลังกันมาช่วยกัน คนที่มีไม่ได้จริงๆเราไม่ได้ต้องการทักษะอะไรมากมาย คือช่วยกันเอาเอาแก้วน้ำลง เอากระดาษดินสอที่อยู่บนโต๊ะออกเอ่อช่วยกันเคลียร์ของบนโต๊ะ แล้วก็ฝ่ายชายถ้าเผื่อว่ามีแรงมีกำลังหน่อยก็ช่วยเก็บโต๊ะ ยกเก้าอี้จัดโต๊ะอะไรต่างๆ เอ่อฝ่าย เอฟ แอนด์ บี เมื่อเข็นโต๊ะกลมมาก็ช่วยกันมีใคร มีความสามารถนะคะะมีการปูผ้า มีการสอนกันก่อนในการวางช้อน วางจาน วาง อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่บนโต๊ะ นั่นก็ทำให้เราสามารถที่จะ ใช้เวลาน้อยในการที่จะเตรียมห้องให้กับลูกค้าได้ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่มาร่วมกันในวันนั้นเนี่ย ต้องขอชื่นชมมากๆ มาจากฝ่ายบัญชี ฝ่ายกฎหมาย ฝ่ายจัดซื้อ มาจากแผนกต่างๆ บริษัท Image มาจาก ทุกคนร่วมมือกัน เมื่อเราต้องการความช่วยเหลือเราออกเมลไปนะคะ ออกอีเมลไป ทุกคนก็ให้ความร่วมมืออย่างดี มันก็ทำให้พิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยเรามองความสำเร็จของลูกค้า เรามองความสำเร็จของบริษัทเป็นเป้าหมายเดียวกัน หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ทุกปีเราจัดงานวิ่งนะคะ ของ เอ็น ซี ซี เราจัดงานวิ่ง Half Marathon และทางฝ่าย เอฟ แอนด์ บี เนี่ยก็จะเป็นคนที่จะเตรียมอาหาร ระยะระยะหลังๆเนี่ยเราก็จะจัดเป็น brown bag นะคะ ที่จะแจกให้กับผู้ร่วมงานให้กับผู้ที่มาวิ่ง ล่าสุดก็เป็นหมื่นคนที่มาวิ่งร่วมงานกับเรา นี้เราก็ต้องจัดเตรียมอาหารไว้เพื่อให้กับผู้มาวิ่งตอนในตอนเช้า ซึ่งเราก็ไม่สามารถจัดเตรียมไว้หลายๆวันได้นะคะนึกออกใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่อยู่ใน ถุงนั้นเป็นอาหาร อาจจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งเป็นขนมปังไส้กรอกเป็นหรือเป็นเมนูอะไรต่างๆแต่ว่าก็คือเป็นของที่กินได้ในเช้านั้น เครื่องดื่มอะไรต่างๆเราก็ต้องเตรียมกันคืนล่วงหน้าก่อนที่จะถึงงานวิ่ง ด้วยจำนวนที่ หนึ่งหมื่น ถุงหมื่นกว่าถุงเพราะฉะนั้นเราก็ระดมความร่วมมืออีกเช่นกันเราก็ถือว่าอันนี้เป็นทีมเวิร์กเรา เมื่อออกอีเมลไปขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือกันก็จะมีฝ่ายต่างๆนี่แหละค่ะมาร่วมมือกันที่จะจัดทำและทำให้ได้เสร็จทันเวลาที่เรากำหนดไว้ หรือตัวอย่างสุดท้ายนะคะเมื่อคราวน้ำท่วมพี่อาจจะย้อนกลับไปนานนิดนึงเมื่อสิบปีที่แล้วละกัน มีมีเหตุการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพมหานครเนาะแล้วก็อาจจะตามชานเมืองด้วย เราก็ตกลงกันแล้วว่าเราจะทำอาหารเพื่อไปสมทบ กับหน่วยงานหนึ่งเพื่อนำอาหารไปให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม ก็แน่นอนนะคะอาหารก็ต้องปรุงสุก ปรุงทันเวลาและไม่ได้ ไม่อยู่นานไม่ได้ ไม่ค้างคืนนั้นเราก็ต้องระดมกันว่าเราจะไปแจกอาหารในช่วงสายๆเพราะฉะนั้นเช้ามืดมาเลยเนี่ยก็มีหน่วยที่มาเตรียมอาหารทำอาหารแต่ส่วนการแพ็คอาหารนั้นน่ะไม่ไม่ได้ต้องการทักษะ พิเศษอะไร นั้นเราก็ระดมคนอีกเช่นกันนะคะออกเชิญชวนไปว่าเอาใครมี น้ำใจอยากจะช่วยเหลือก็มาช่วยกันระดมกันเอาข้าวใส่ถุงเอาหมูวาง จัดแพ็คแล้วก็เราก็สามารถที่จะเสร็จได้ทันเวลาไปสมทบกับอีกหน่วยงานหนึ่งเพื่อนำไปแจกให้กับคนที่ประสบภัยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อพิสูจน์ได้เหมือนกันว่า เมื่อเรา มีจิตสำนึกของการเป็นทีมเวิร์กแล้วเนี่ยไม่ว่างานใดๆก็ตามเมื่อเราคิดว่าอะไรที่มันไม่ใช่งานในหน้าที่ของเราแต่เราสามารถที่จะช่วยมีน้ำใจให้กับคนอื่นๆได้อันนี้ในแง่ของ เอ็น ซี ซี แล้วเนี่ยเราทำให้ลูกค้าได้ประจักษ์ถึงความ มืออาชีพในแง่ของความเป็นทีมเวิร์กได้ค่ะ
พี่หนูช่วยฝากข้อคิดในเรื่องการทำงานเป็นทีมให้กับน้องๆ เอ็น ซี ซี
ในส่วนของคำว่า teamwork ถ้าสำหรับตัวพี่นะคะ พี่จะนึกถึงภาพจิ๊กซอว์ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย จิ๊กซอว์ในทุกชิ้นจะมีคุณค่าในตัวเอง ถ้าเราทำหน้าที่ของเราก็คือเราเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์นั้น ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง อย่างรับผิดชอบและมีความสมบูรณ์ เมื่อนำมาต่อกันนะคะ มันก็จะเป็นภาพที่สวยงาม เช่นเดียวกัน เมื่อเราทำงาน เรารับผิดชอบหน้าที่ของเรา part ของคนนู้นคนนี้คนนั้นที่มาร่วมกับเราแล้วเนี่ย มันสามารถแสดงออกถึงเป็นภาพที่สวยงาม เหมือนจิ๊กซอว์ที่ถ้าดูไกลๆเราจะมองเห็นว่าเอ้ยเป็นภาพที่เอ้ยเป็นภาพเดียวกันสวยงาม แต่พอมองดูใกล้ๆเราจะรู้ว่าแต่ละภาพแต่ละจิ๊กซอว์นั้น แต่ละชิ้นนั้นมันมีคุณค่า ถ้าขาดไปนะคะ แม้แต่ชิ้นเดียวก็ทำให้ภาพนั้นไม่สมบูรณ์ นั่นตัวเราเป็นหนึ่งในทีมเวิร์ก เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ตัวนั้น ซึ่งเรามีบทบาทที่สำคัญที่จะทำให้ภาพหรือความสำเร็จของการทำงานนั้นสวยงามต่อไปค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในการทำธุรกิจ ไมซ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นใน part ของ Organizer เป็น part ของทาง Venue หรือใน part ของทาง Image ที่เป็น Contractor นะคะ หรือในส่วนของการที่จะเราจะสามารถร่วมกันใน part ของอาหารและเครื่องดื่ม ทุกอย่างนั้นทุกคนมีบทบาทหน้าที่ แต่เมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ในทีมเดียวกัน การส่งเสริมงานซึ่งกันและกัน มันจะทำให้งานของเรานั้นได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ลูกค้ามีความไว้วางใจ